สวัสดีครับผมช่างวัดจาก ดีพี อิเล็คเทค นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่นาของ เรียกว่าเป็นไม่ใช่ที่นาครับเป็นสวนของพี่ นารีรัตน์นะครับ ก็อยู่ที่บ้านสมอนะครับตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ก็หลังจากที่มาติดตั้งเมื่อวานนี้นะครับ ก็เนื่องจากเนื้องานเพิ่มเยอะเลยนะครับเมื่อวานมีทั้งตัดต้นไม้นะครับแล้วก็ตั้งเป็นแบบ เสา4ต้นนะครับ สูง3เมตรนะครับก็เลยทำให้ งานของเราล่าช้านิดนึงนะครับเสร็จเมื่อวาน5 โมงเย็นเสร็จเลย ครับวันนี้ก็เลยต้องมา ส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ จากที่เห็นเนี่ยครับเป็นการติดตั้งปั๊ม ซับเมิร์สนะครับ ขนาด1แรงนะครับ750 วัตต์3แผงนะครับ ก็ เป็นของยี่ห้อนะครับ Handuro นะครับ รุ่น CSC 6 นะครับ750 วัตต์นะครับ อันนี้ก็คือตู้ control นะครับที่ ติดตั้งแล้วก็ยกสูงนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มาส่งงานแล้วก็มา test ระบบนะครับให้พี่ นารีรัตน์นะครับก็ใช้ รถสวนยางนะครับ พื้นที่ประมาณ น่าจะประมาณ 3-4 ไร่ได้นะครับ เป็นสวนยางนะครับ ก็ เป็นการแนะนำของ คุณพ่อแสวงนะครับบ้านสมอที่เราติดไป รอบที่แล้วนะครับ ก็คุณพ่อบอกว่าใช้ดีแล้วก็แนะนำ นะครับแนะนำให้ ญาติๆนะครับมาติด นะครับก็เดี๋ยวลองเทสระบบกันเลยนะครับ เบเกอร์นะฮะ เปิดเลย นี่อันนี้คือรุ่นปั๊มนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูน้ำเปิดละ เดี๋ยวไปดูน้ำกันเลยนะ มาละ อันนี้คือน้ำที่เราเปิด ครั้งแรกเลยนะฮะ ก็จะได้น้ำพุ่งแบบนี้เลยนะครับ ก็สเปคบ่อก็คือ เป็นบ่อ5นิ้วนะครับลึก 40 น่าจะ43 เมตรนะครับ 42 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ ตอบไม่ได้เหมือนกัน ทีนี้ผม หย่อนบ่อหย่อนท่อลงไป 10 ท่อนนะครับ ที่แรกหย่อนไป8นะครับ น้ำไม่พอเลย สูบได้แค่10 กว่านาทีครับ น้ำขาด เหลือน้อยเดียวเลย เหลือครึ่งท่อเลย ก็เลยหย่อนเพิ่มเป็น10 ท่อนนะครับ ก็จะได้น้ำ ประมาณนี้เลยครับพุ่งนะ ทีนี้ ก็ สังเกตพฤติกรรมบ่อ สูบได้พอสมควรนะครับ หลายชั่วโมงอยู่ น้ำก็เหมือนจะเติมทันนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันนะครับ จะขาดก็ไม่ขาดนะครับ จะขาดก็ไม่ขาด จะเยอะก็ไม่เยอะนะฮะ อันนี้ก็รอดูประมาณ10 นาทีครับมันก็จะค่อยลง ค่อยลงก็ค่อยลง ช่วงค่อยช่วงแรง ช่วงค่อยช่วงแรงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะบ่อที่ให้น้ำไม่ทัน แต่อันนี้ก็คือเป็น น้ำที่ ค้างอยู่ในบ่อ ปั๊มของเราก็สามารถสูบขึ้นมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ พุ่งอย่างแรง นะฮะ ใส่นี่ดู มันจะพุ่งได้ประมาณนี้เลย อือฮึ อืม อืม ก็ เตรียมแล้วครับ สูบเทสระบบเผื่อตาน้ำเปิดเลยเผื่อได้น้ำเยอะขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต่อท่อ ลอดถนนนะครับ เพื่อมาเติม สวนยางตรงนี้เพื่อมันใช้รถสวนยางตรงนี้นะครับ ก็จะวางระบบท่ออีกทีหนึ่งแหละ นี่ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไหลมาเองแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเทสปั๊มเทสบ่อด้วย นะ ก็ ดูลักษณะติดตั้งแผงอีกทีหนึ่งนะครับ สูง 3 เมตร นะครับ ก็ทีมงานช่างของเราวันนี้ก็ไปติดอยู่ที่ บ้าน อยู่ที่ตำบลหนองห้างนะครับ หลังวัดหนองบัวใหญ่นะครับ ก็เสร็จจากนี่ผมก็จะตามไปที่ บ้านหนองบัวใหญ่นะครับตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ นี่คือภาพที่เห็นน้ำที่ได้นะครับตอนนี้ ก็แรงนะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะ ก็ผ่านไป 6 นาทีละ ก็ยังได้น้ำแรงเหมือนเดิมนะ ก็หย่อนไป10 ท่อน 40 เมตรนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อ ดีพี อิเล็คเทค นะครับ ระบบสูบน้ำบาดาลต้นทุนต่ำนะครับ สวัสดีครับ